ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันอังคารที่ หก ธันวาคมนะครับ สำหรับเมื่อวานสามฮานอยไม่มาสักฮานอยนะครับ ก็ ไม่สวยเลยครับเมื่อวานนี้สำหรับสามไม่ใช่มุกไม่ใช่แค่สามฮานอยครับเมื่อวานนี้หุ้นเดินไม่ดีครับกว่าจะเจาะได้เป็นหุ้นดึกเลยนะครับยังไงลองรับชมรับฟังเบื้องต้นครับถ้าถูกใจเลขที่ผมจะวางตามครับถ้าไม่ถูกใจผ่านแล้วกันนะครับผมก็ยังรันต่อไปเนาะ สำหรับฮานอยสามฮานอย ผมว่า สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมามันก็เดินอย่างน้อย สามสี่ รอบนะแต่มีประเดิมมาเมื่อวาน ประเดิมเมื่อวันอาทิตย์ กับเมื่อวันจันทร์ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ยังไงครับลองรับชมรับฟังเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะ เมื่อวานสาม สาม สี่ สาม เก้าครับวันนี้เด่นสุดที่จับได้สองครับเด่นสุดสองรองแปดครับชอบสองเล่นสองชอบแปดเล่นแปดแล้วกันนะครับส่วนตัวผมชอบสองมากกว่าแปดนิดนึงครับ สาม สอง สาม สอง สี่ สอง แปด สองครับ สาม สอง สี่ สอง แปด สอง สาม สี่ แปด สี่ และก็เก้า สี่ครับ มัดแปดเข้าไปครับ แปด สาม สอง แปด สี่ สอง แปด แปด สอง แปด สอง สอง แปด สาม สี่ แปด แปด สี่ แปด สี่ สี่ แล้วก็แปด เก้า สี่ครับ สำหรับฮานอยพิเศษ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ